สวัสดีครับ พบกับป๋าเล็กจัดให้เช่นเคยนะครับ ก็สีสดใสครับสีแดงคันนี้อ่า เอา เอ็ก แอล ที เช่นเดิมนะครับ มาแต่งนะฮะ สีแดงจะสดใสนะครับทีนี้ ส่วนหน้ากับชนหน้าก็เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่งร้อยสิบ Spider นะครับ สวยไหมฮะ สกูตเตอร์นะครับ เน้นสี ดำตัดแดงที่ฝากระโปรงจะดูเด่นสวยขึ้นเยอะเลยนะครับสวยขึ้นเยอะเลย นะครับ เปลี่ยนแม็กขอบสิบแปดนะครับเคสนี้นะฮะ สองหกห้าทับหกสิบขอบสิบแปดครับ พร้อมคิ้วล้อ เรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าต้องการ ราวหลังคาเช่นเดิมนะครับคล้ายๆ Wildtrak ก็จัดให้ มีกันศาสตร์นะครับ เบ้ามือจับ นะฮะ เบ้ามือจับ แต่งสมบูรณ์เลยครับ ครอบฝาน้ำมันนะฮะ ครอบฝาน้ำมัน นะแม็กหกสิบแปด สวยครับ หกสิบแปด อ่าลูกค้าประสงค์ที่จะต้องการนะฮะ จะชนท้ายเป็นเหล็ก อ่าเหล็กครับ มีส่วนโค้งด้านข้างรองรับแรงกระแทกดีมากเลยนะครับ ข้อไฟท้ายนะฮะ ฝาท้ายก็มือจับแบบดาบใช้คำว่า ผมจะเรียกว่าดาบนะครับซ้ายขวาแหลมดาบ นะครับ ข้อไฟท้ายนะฮะนี่ฮะ ชนท้ายเหล็กนะมีรองรับแรงกระแทกด้านข้างนะครับ ขี่ล้อแม็กขอบสิบแปด เคสนี้ลูกค้าไม่ต้องการ โรบาหลังก็ไม่เป็นไรครับซึ่งเขาจะเปลี่ยนเป็น ชนท้ายแทนนะฮะเบ้ามือจับ นะฮะสติกเกอร์สาดนะครับ เอาหลังคา สวยเลยครับสวย สีแดงจะสดใส แดงแดงเราแดงสดครับแดงสด ไม่ให้แดงเลือดหมูจะดูสวย นะครับผมจะดูสวย ข้อภายหน้าเรียบร้อยนะครับผม ดูเด่นเลยนะครับ สีแดงถ้า สาดสติกเกอร์สีดำหรือว่าสกูตเตอร์ที่ฝากระโปรงสีดำจะดูสวยขึ้นเยอะมันจะตัดกันดีมากเลยครับ ถ้าคุณค่ามอง ภาพไกลนะครับภาพไกล นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเอาตัว เอ็ก แอล ที Hi-Rider แต่ง ขอย้ำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีสุดของ Ford ณตอนนี้นะฮะ ขายดีอันดับหนึ่ง ถึงจะมีโควิด แต่คุณลูกค้ายังมีความต้องการที่จะออกรถ เพื่อขับไปหลบซ่อนตัวหนีโควิดตามป่าตามเขาก็ได้นะครับ ก็ได้ครับ อ่าโอเค สวยครับ สุดท้ายผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับป๋าเล็กจัดให้นะครับหรือไพโรจน์นะฮะ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สาม หก เก้า เก้า หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม